นวลจันทร์นี่ผมเอง
คุณชอบ เราเล่นหนีกันเถอะนะคะคุณชอบ รีบรีบไปตอนที่คุณนายกำลังเผลอนะ
นวลจันทร์ ผมเสียใจ ผมไปกับคุณไม่ได้หรอก ผมยังมีงานต้องทำ
ทำไมล่ะคะคุณชอบ คุณชอบเรากลับกันเถอะนะคะ กลับไปอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก นะคะคุณชอบ เรากลับกันเถอะนะคุณชอบ
คุณผู้ชายกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
คุณกลับมาเพื่อขอหย่ากับฉัน ง่ายๆแค่นี้เองน่ะเหรอเพราะฉันมีลูกให้คุณไม่ได้ใช่ไหม
เพราะผมเบื่อไงล่ะผมเบื่อความเอาแต่ใจของคุณเต็มทนแล้ว
อย่าได้โปรด ฉันสัญญาฉันจะยอมทุกอย่างฉันรักคุณนะคะ
ระหว่างคุณกับผมจบสิ้นกันแล้ว
หมายความว่าไงคุณมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม
ใช่ ผมมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชลบุรี แล้วตอนนี้ผมกำลังจะมีลูกกับเธอ
หยุดนะคุณไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โห งี้ไม่ต้องคุยกันแล้ว
คุณชอบคุณไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฉันไม่ยอมให้ใครไปจากฉันเด็ดขาด
เธอฝังผมไว้ตรงนี้ ไปจากที่นี่ซะ ไปซะ แล้วอย่ากลับมาอีก